มาถึงนางเอกคนนี้บ้างค่ะ ญาญ่าอุรัสยานะคะ เรียกว่าเป็นนางเอกทั้งในจอแล้วก็นอกจอเลยทีเดียวนะคะ ในกระแสโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กค่ะ ก็ได้พูดถึงภาพของน้องญาญ่านี่แหละค่ะ เป็นภาพประทับใจนะคะ ที่น้องได้ไปทำกิจกรรมสันทนาการ เรียกว่าแบบเป็นกันเองนะคะกับเด็กๆค่ะ ที่โรงเรียนบ้านแม่ลิดจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ซึ่งก็เรียกว่าไปทำกิจกรรมกับเพื่อนๆเนี่ยอยู่ที่นี่ สี่วันนะสอนหนังสือ แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นต่างๆกับน้องๆ สี่ร้อย คนที่นั่นค่ะ ซึ่งญาญ่าเองก็บอกว่าตั้งใจมากเลยทีเดียว แล้วก็ทราบว่าที่นั่นเนี่ยอาคารเรียนไม่เพียงพอ
ย่าไปครั้งนี้คืออยากจะไปดูเองค่ะ
การเดินทางก็ลำบากด้วย
ว่าเขาต้องการอะไรบ้างเขาขาดตรงไหน เราจะได้ เตรียมแผนว่าถ้าเราขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งเราจะทำอะไรบ้าง น้องๆที่นี่เขาต้อง ต้องใช้ชีวิตอย่างพอเพียงมากๆจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าเขาไม่มีเงินด้วยหนึ่ง เด็กนักเรียนเยอะมาก คุณครูไม่กี่คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราก็ได้เราได้เห็นอีกมุมหนึ่งของชีวิตที่อาจจะยากยากกว่าชีวิตของพวกเราที่ได้ทุกอย่างมาง่ายๆ มันเป็นการเตือนสติที่ดี แล้วเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ วัฒนธรรมของคนที่อยู่อยู่ดอยขนาดนั้นใช่ค่ะ ความใสของเด็กๆ มันทำให้เราชื่นใจด้วยค่ะ
ค่ะพอในย่ากลับมาแล้วเห็นบอกว่าตั้งใจจะทำโครงการหาทุนสร้างอาคารเรียนเพื่อช่วยเหลือทางด้านการศึกษาแก่โรงเรียนบ้านแม่ลิดจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะแล้วก็เตรียมที่จะเปิดบัญชีรับบริจาคด้วยนะคะเพราะฉะนั้นท่านใดจะร่วมบุญกุศลก็ได้ถ้าเกิดน้องเปิดรับบริจาคเมื่อไหร่นะคะส่วนคืนนี้ก็ลุ้นกันต่อนะคะ <laughs> ระหว่างความรักของคุณปุ้มกับคุณหนึ่งนะคะมีหลายคนบอกว่าโหคุณปุ้มอย่าใจร้ายกับคุณหนึ่งนักเลย
เมื่อไหร่จะเข้าใจกันสักทีต้องหนีออกไปห่างกันแล้วนะคะเนี่ย
นะคะ สักทีอ่ะรอลุ้น <laughs> ค่ะลุ้นคืนนี้กันต่อนะคะหนึ่งในซวงค่ะ
ค่ะ ส่วนวันเสาร์